สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ ไหวไปก่อน <laughs> ทักทายกันยามแลงค่ะมาเด้อผู้ใดว่าง มาคุยกัน ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจ เสือว่าหลายๆคนถ่ายคลิปอีหลาอุ๋งอิ๋งอยู่แม่นบ่จ้า <laughs> มื้อนี้ก็ถือว่าอีหลาได้พักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าทางพ่อโจเพิ่นก็ไปเที่ยว แต่ว่าอีหลาอุ๋งอิ๋งบ่บ่ไปนะคะ เพราะว่าเป็นวันที่ เป็นวันพักผ่อนสิไปก็ได้บ่ไปก็ได้คือว่าเนาะ ก็เฮ็ดงานมื้อวานนี้สองงานเมื่อยแล้วพี่น้อง ดีนะที่มื้อนี้ได้พักผ่อนคือว่าเนาะสวัสดีค่ะ ทักทายกันยามแลงค่ะ ได้หยังกินข้าวแลงค่ะ คือจะกินข้าวแลงกันแล้วเนาะ ขอบคุณที่มาติดตามมาเป็นกำลังใจนะคะ อัน คุยกันพอได้เห็นหน้าซื่อๆดอกพี่น้องอย่าลืมค่ะ <laughs> อย่าลืม อย่าลืมพอได้เห็นหน้ากันนะ ทักทายกันเว้าจากันนะคะ อยู่ใส่แน่ผู้ใดมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ส่วนพี่น้องที่อยู่ทาง YouTube มาติดตามคลิปที่หลังก็จักมีบ่ดอกเนาะพี่น้อง <laughs> ก็ ก็สิมีอยู่หั่นละเนาะเออคนสองคนก็เอิ้นว่ามีเนาะเอา ก็เอิ้นว่ามีคนมาเบิ่ง บ่บ่ว่าจะจะคนก็แล้วแต่ นะคะก็ขอบคุณพี่น้องได้หลาย เป็นคลิปจากไลฟ์ทั้งเพจเด้อค่ะเด้อทักทายพี่น้องทั้งเพจ เพจดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอนนี่แหละนะคะแล้วก็จะโหลดเอาคลิปนี้ไปออกทาง YouTube เพื่อทักทายพี่น้องทาง YouTube นำ ผู้ใด ผ่านมาเห็นกันก็อย่าลืมคอมเมนต์ทักทายกันไว้ใต้ใต้คลิปนำแล้วกันนะคะ กับบ่ได้ไลฟ์สดทั้งนั้น จริงๆเปิดไลฟ์อยู่พี่น้องแต่ว่าเอ๊ะมันคือเป็นแต่แนวตั้งอยากไลฟ์แนวนอนค่ะปรับว่าท่านเป็นอยู่ <laughs> จะไปกดหม่องใดไปกดตั้งค่าหม่องใดก็เลยมาไลฟ์แต่ทั้งเพจ อ่าปกติคือจังว่างโทรศัพท์แนวนอนมันก็นอนโลดเนาะอ่าเดี๋ยวนี้เพิ่นตั้งใหม่บ่ก็เลยว่า ก็จังว่ากันทั้งนั้นก็ไลฟ์ทั้งเพจละกันนะคะพี่น้องเราเอาคลิปไปทักทายกันทั้งนั้นเนาะ ผู้ใดอยู่ไสแน่จ้ะเอาคือมีโต ภาษายังน้อนั่นจอบเบิ่งอยู่ก็มีค่ะ <laughs> ทักทายกันเด้อค่ะเด้อทักทาย อยู่ไส อ่าไผอยู่ไสเฮ็ดหยัง กินข้าวกินน้ำ เบิ่งหันว่าจะเห็นอีหลาอุ๋งอิงได้ยินแต่เสียงน้อยนึงอ่าเห็นพี่ออมแอมเพิ่นนับเฮ็ดมื้อวาน <laughs> โอ้เพิ่นก็ได้หลายได้เพิ่นบ่ได้ได้น้อยได้พี่น้องเพิ่นได้แสนสามได้มื้อวานนี่อืม เพิ่นก็ได้แสนสามเพิ่นว่าโอ้แต่เป็นเงินไทยคือสิคักกว่าซั่น <laughs> แต่นี่มันเป็นเงินเยนอ่าเงินเยนก็จะก็จะมูลค่าน้อยกว่าน้อยกว่าเงินไทยอยู่เด้เนาะแม่นบ่คะอ่าเห็นเห็นเพิ่นไล่ออกมานะอ่าคืองานมื้อวานงานละแสนแสนกว่านี่ก็ถือว่าได้หลายอยู่เด้ติปเนาะพี่น้องเนาะแสนสามหมื่นเยนเพิ่นว่านะคะ ว่าแม่นอีหลาจะอยู่นำเมืองหันได้ได้ยินแต่เสียงได้ยินเสียงอยู่ เย่น้ำขี้ออมแอมอยู่นั่นนะ <laughs> เพื่อนน้องเพิ่นเบิ่งกันอยู่คือว่าเนาะขอบคุณค่ะ ทักทายนะคะ ทักทายกันเด้อพี่น้องบ่ว่าจะเป็นไผอยู่ไสนะคะ ขอบคุณที่เป็นแฮงใจให้กัน กินข้าวแลงกับหยังแซ่บๆเด้อค่ะเด้อผู้มาจอบเบิ่งอยู่กับมีบัดตานี้ผู้ใดมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าจอบเบิ่งซื่อๆที่หล่าทักแน่ <laughs> ทักแน่ว่าซั่นเนาะอืมเดี๋ยวนะอีหยังนี่อ๋อสาวน้ำเงินเฮ็ดคลิปไปเบิ่งคั่นอ๋อเพิ่นมาคอมเมนต์ว่าเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับบอสโจนะเนาะที่บอกว่าซอนุชซอนุชส่งแคปชั่นนี้แบบว่าเป็นกำลังใจให้บอสโจเนาะได้ยินแล้วก็เข้าใจบอสโจ เพราะชีวิตก็ไม่เคยได้รับความอบอุ่นจากครอบครัวเหมือนกัน จนตอนนี้ผมหกสิบเอ็ดปีแล้ว ยังเป็นคนที่ถูกลืมจากครอบครัวอยู่เลยว่าซั่นเพิ่นมาคอมเมนต์นะคะ โอ้ เป็นกำลังใจเด้อค่ะเด้อดีใจที่ได้ดูอ่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะที่ใจที่ได้เบิ่งคลิปกับสาวน้ำยืนเพิ่นว่าก็สิมีคนแอบเสียใจอยู่ค่ะ <laughs> มีคนดีใจที่ได้เห็นคลิปกับสาวน้ำยืนก็สิมีคนแอบผิดหวังและเสียใจอยู่ค่ะ เพราะว่าวัตถุประสงค์ของเขาก็คือบ่อยากเห็นเฮานั่นล่ะแม่นบ่แต่บังเอิญเฮาผัดกลับมาเฮ็ดคลิปอีกจังซี่นะ คือเขาจะมาตอกย้ำมาถามอยู่ตลอดว่า ไหนว่าจะไม่ทำคลิปแล้วจังซี่นะก็คือจะแอบเสียใจอยู่นะคะ เสียใจเสียใจอยู่กันเลยว่าคนเฮาเนาะกะมันมีเหตุผลอยู่ไหมอืมสาวน้ำยืนกะตอบไปแล้วล่ะนะคะ ตอบเขาเจ้าไปแล้วเขาเจ้ามาถาม กับผู้ถามแบบผู้ถามก็คือผู้บ่ได้ติดตามเฮาเพราะว่าถ้าผู้ได้ติดตามเฮาเขาก็จะฮู้อยู่แล้วว่าเป็นหยังเฮาคือกลับมาเฮ็ดคลิปเนาะอืมก็บ่ได้บอกว่าจะบ่เฮ็ดคลิปเลยนะก็เฮ็ดคลิปอยู่เพียงแต่ว่าเปลี่ยนแนว แต่ว่าถ้าบอกว่าไปถ่ายไปถ่ายบ่มีโอกาสก็ถ่ายพี่น้องแต่มันก็ถ่ายได้ในวงจำกัดค่ะมันก็บ่คือเก่าดอกถ่ายได้ในวงจำกัดเพราะว่าเพลงทุกเพลงมันก็ติดลิขสิทธิ์ซุมื้อนี้นะมันก็ถ่ายได้ในพื้นที่จำกัดอาจจะไปถ่ายหน้าหน้าประตูอาจจะไปถ่ายอย่างสิเป็นบอกเมื่อมีโอกาสเฮาก็ถ่ายคือเก่านั่นล่ะนะคะเพียงแต่ว่าก็คือจะมีคนแอบเสียใจมากเนาะ ก็อักเลือดตายเนี่ยแม่ว่ะ <laughs> อยากน้ำข่อยค่ะคือว่าเนาะ <laughs> ลางเทื่อมันกับเต้าหัวนะคนน่ะเนาะเขาแอบเสียใจพี่น้องเอ้ยที่เขายังเห็นสาวน้ำยืนอยู่ยังบ่ทันตายค่ะอืม <laughs> สมหัวใจก็สิอยากให้ตายเลยพุ่นละ ก็เลยว่าโอ้ยดีใจ อ่า เขาคือสิเสียใจแห้งในเมื่อเขาเสียใจเราก็ยิ้มถาวสันเนาะ เขาเสียใจเขาก็ยิ้มเยาะแล้วว่าตานี้นะคะข่อยบ่ทันตายนะคะ <laughs> คือคือสิอยากให้ตายนี่จากพุ่นละเออ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงสนับสนุนทุกช่องที่มีลูกสาวเพิ่นว่านะคะขอบคุณค่ะสาวน้ำยืนเสียงเพราะขอบคุณค่ะกำลังใจครับ เอฟ ซี อีหลาน้อยขอบคุณค่ะ อ่า สาวน้ำยืนได้ยินเสียง อีหยังก่อ อ๋อขอบคุณค่ะนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีที่เป็นกำลังใจนะคะ อ่า ไม่ขอแสดงความคิดเห็นเพราะเจอมาแล้วด้วยตัวเองอ๋อเพิ่นเว้าเรื่องบอสโจพี่น้องเพิ่นเว้าเรื่องบอสโจที่โพสต์ลายยาวเนาะกะมัน คนเฮามันบ่มีอีหยังพร้อมไปเบิดซุคนดอกพี่น้องมันก็จะมีแบบบางคนมีปัญหาเรื่องนั้นบางคนมีปัญหาเรื่องนี้แต่ทุกคนมันก็มีวิถีชีวิตของแต่ละคนนะคะพี่น้องแม่นบ่ จะให้คนเฮาไปคือกันเบิดมันก็เป็นไปบ่ได้แล้วบัดนี้จะให้มันพร้อมไปสู่อย่างมันก็บ่แม่นคนเท่านั้นแล้วเนาะ มันก็จะมีโน่นนั่นนี่บ้างจังซี่แม่นบ่ สาวน้ำยืนเคยคุยกับน้องคนนึงนะ น้องคนนึงเนี่ยเพิ่นจะอยู่ในลักษณะประมาณแบบว่า เหมือนกับ เหมือนกับผันโตไปลักษณะเหมือนให้คำปรึกษาให้คำปรึกษาให้คำแนะนำผู้ที่แบบ ผู้ที่แบบ มีปัญหาจังซี่นะพี่น้อง น้องคนนั้นเพิ่นเว้าให้ฟังว่าส่วนใหญ่คนที่มาปรึกษาเนี่ย จะเป็นคนที่แบบ เป็นคนรวยสำได้พี่น้อง เป็นคนรวยเป็นคนมีเงินสำได้ แต่ไม่มีความสุข แต่แต่ก็แปลกเนาะแต่ถามว่าให้เลือกระหว่างเป็นคนจนที่ไม่มีความสุขกับเป็นคนรวยที่ไม่มีความสุข อันก็สิเป็นคนรวยหรอกเนาะ อย่างน้อยๆความสุขบางอย่างมันใช้เงินซื้อได้นั่นนะแต่ถ้ามันเป็นไปได้ก็อยากจะเป็นทั้งคนที่รวยและมีความสุขนั่นแหละนะคะ แต่ลางคนเพิ่นบอกว่าจนแล้วมีความสุขมันบ่แม่นดอกพี่น้อง จนจนบางเทื่อก็บ่ได้มีความสุขได้เพราะว่าอยากได้หยังก็บ่ได้อยากเฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ดจังซี่แม่นบ่เพราะฉะนั้นจงเป็นคนรวยที่มีความสุขดีกว่ามั้งจังซี่เนาะดีกว่าเป็นคนจนแล้วมีความสุขผู้ลางคนมันว่าบ่ต้องรวยก็ได้บ่ต้องรวยก็ได้ขอให้มีความสุขคนอ่ะบ่มีทางมีความสุขได้ เพราะว่าหลายๆอย่างมันใช้เงินอยู่นะจงเป็นคนรวยที่มีความสุขดีกว่าสาวน้ำยืนว่านะอย่าอย่าเป็นคนทุกข์ที่มีความสุขเถอะค่ะ <laughs> แม่นบ่ถ้าเป็นคนจนที่มีความสุขเนี่ย เพื่อลูกอยากได้หยังกับบ่มีปัญญาซื้อให้ลูกเนี่ยมัน มันไม่รู้จะสุขยังไงนะแม่นบ่เพราะฉะนั้นมันน้องเพิ่นก็เลยว่าเอ๊ะมีคนมาปรึกษาเนี่ยส่วนหลายจะเป็นคนจะเป็นคนมีฐานะนะแต่ว่าเขาขาดบางสิ่งบางอย่างเพิ่นว่าสาวน้ำเงินก็เลยว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ย ทุกคนมันมีมันมีมันมีปัญหาไว้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะมันมีมันต้องมีอยู่หั่นละจังซี่เหมือนบอสโจวันนี้เพิ่นเพิ่นพิมพ์ออกมาเนี่ยแต่เพิ่นบ่เอิ้นมันว่าปัญหานะ เพิ่นก็เอิ้นแค่ว่า เพิ่นเพิ่นปลงแล้วซุมื้อน่ะเนาะเพิ่นก็เอิ้นว่าเพิ่นต้องเพิ่นต้องอีหยังก็เพิ่นต้อง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแค่นั้นเองนะคะ ก็ดีตัวละก็เฮ็ดให้เพิ่นมีความมานะพยายามถ้าแนมไปเห็นในหม่องหันก็คือด้วย ด้วยการจังซั่นล่ะยิ่งต้องขอบคุณเนาะยิ่งต้องขอบคุณ วงศาคณาญาติว่าซั่นเถาะ ที่อ่าไม่เห็นด้วยไม่พร้อมหรืออะไรเนี่ยถ้าเกิดวงศาคณาญาติฮักเอ็นดูบอสโจอาจจะไม่มีวันนี้ก็ได้ บอสโจอาจสิบ่ดิ้นรนบ่ต่อสู้เพื่อมีวันนี้ก็ได้แม่นบ่ต้องขอบคุณคนเหล่านั้นนะที่เขาเจ้าแบบว่าที่ที่เพิ่นเว้ามาน่ะเนาะว่าบางเทื่อซบประมาทบางเทื่ออีหยังน่ะก็ต้องขอบคุณนะเพราะว่าถ้า ถ้าบ่มีคนเหล่านั้น ก็จะไม่มีบอสโจวันนี้ ที่มั่งคั่งร่ำรวยที่ดูแล อ่าลูกทีมที่ดูแลครอบครัวได้แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ขอบคุณหลายกว่าพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายกว่านี่หลายคนมาเป็นกำลังใจพอดีสาวน้ำเย็นเฮ็ดคลิปนี้ไปหลายๆคนเพิ่นก็มาคอมเมนต์เนาะอ่าว่า กำลังใจที่ที่ยอดเยี่ยมแห้งคือกำลังใจของคู่ชีวิตนั่นคือซอนดเนาะเพิ่นเขียนแคปชั่น น้อยๆพี่น้องบ่ได้ร่ายยาวอีหยังมากมายคือบอโจบ่ได้ยาวดอกแค่แคปชั่นว่าเคียงข้างตลอดไป ป๊าดพี่น้องเอ๋ย ก็เลยว่าถ้าแม่นเฮานี่น้ำตาไหลเด้อ่านข้อความแค่นี้ล่ะนะ บ่ต้องไปเว้าหยังมากมายเลยอ่านแค่นี้ล่ะ ถึงน้ำตาซึมน้ำตาไหลได้เลยก็เลยว่าเนาะหลายคนเหมือนกันเลยเข้ามาคอมเมนต์กับกับคอมเมนต์นี้นะคะ ส่วนอีกคลิปหนึ่งที่สาวน้ำยืนเฮ็ดมื้อนี้มีคนเบิ่งอยู่สี่ร้อยวิวอ่า เบิดมื้อนี่ล่ะว่าซั่นเนาะหายอดวิวก็บ่เห็นพี่น้องก็เว้าเรื่องพ่อกานต์ชัยนั่นล่ะค่ะเว้าเรื่องพ่อกานต์ชัยเรื่องเพิ่นฝันแน่เรื่อง อ่าสิ่งที่เพิ่นโพสต์เรื่องขอบคุณบอสโจซอนุชเนาะถ้าเพิ่นบ่ได้พ้อสาวน้อยเพชรบ้านแพงถ้าบ่ได้มาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไอ้กานต์ชัยเนี่ยสาวน้ำยืนเอิ้นอ้ายเนาะ เพราะว่าเพิ่นเป็นอ้ายสาวน้ำยืนอยู่สองปีนะคะอ่า เพิ่นเคยเว้าสู่ฟังนะพี่น้องเพิ่นเว้าแม้กระทั่งไปเฮ็ดมาเบิดแล้วงานแม่นบ่ ไปเฮ็ดมาเบิดแล้วไปแบบตะกี้อยู่กับไผอีหยังจังใดจังซี่นะ อยู่ อยู่วงกับอ้ายไหมไทยก็เคยอยู่แม่นบ่ จนจนแฟน อ่าพี่หน่อยน่ะนะ เพิ่นเสียอืมเพิ่นก็เลยได้ได้ได้ออกมาจังซี่แล้วเพิ่นก็ไปอยู่ร้านอาหารจังซี่ร้านอาหารนั่นถามว่า มันได้เงินไหมแต่มันแลกกับการกับความเหนื่อยกับความเมื่อยคือ แบบ เหมือนต้องดื่มต้องเอียงจังซี่นะมันเสียสุขภาพบอกง่ายๆพี่น้อง ดื่มแลกเงินอืม ชีวิตเพิ่นผ่านมาบักหลายหนึ่งเพิ่นเว้ามาน่ะนะเพิ่นเว้าเพิ่นเว้าให้สาวน้ำยืนฟังอะเนาะจนเพิ่นได้มาอยู่กับบอสโจเนี่ยซึ่งมันเป็นแหล่งที่แบบแค่คุณจับโทรศัพท์ขึ้นมาคุณก็สามารถทำเงินได้เพราะว่าอยู่ใน อยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสมแล้วแม่นบ่พี่น้องอุดมสมบูรณ์ทุกอย่าง บอสโจเพิ่นสร้างอาณาจักรไว้แล้วเนี่ยเพิ่นสร้างบ่อปลาบ่อบักใหญ่ไว้แค่ทุกคนแค่ พิมพ์อ่าจับโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเนาะถ่ายคลิปอีหลาอุ้งอิงถ่ายคลิปผู้นั้นผู้นี้แม่นบ่ แค่ถ่ายคลิปขยันถ่ายคลิปแค่นั้นเอง ขยันให้ได้คือ อ่าพ่อกานต์ชัยเนี่ย สาวน้ำยืนเชื่อว่า ไม่มีใครมีรายได้ต่ำกว่าแสนแน่นอนนะเพราะว่าพ่อกานต์ชัยบ่เคยได้ต่ำกว่าแสนหมายถึงว่าตั้งแต่เอาสิตั้งแต่มีอีหลาอุ้งอิง รายได้รายได้เพิ่นแบบปังแห้งอะนะ คือแสนนี่หน่อยไปอย่างเช่น <laughs> คือคือคือเฮาคุยกันแบบนี้แต่ต้องขยันแม่นบ่พี่น้องต้องขยันต้องแบบถ่ายคลิปต้องอีหยังจังซี่แล้วเพิ่นก็ปังปังปังมาตลอดแล้ว เดี๋ยวความเพิ่นความเพิ่นดีกับอีหลาอุ๋งอิงนอกจากเพิ่นจะปังเรื่องถ่ายคลิปได้หยังแล้ว เพิ่นยังปังเรื่องโชคลาภอีกพี่น้องถ้าเบิ่งหน้ามื้อนี้เพิ่นสิฝันแม่นบ่อันนี้เฮาก็บ่ฮู้เนาะเฮาก็บ่ฮู้ มันอาจจะไปออก เลขไทยก็ได้ <laughs> เราบอกว่าเราฝันตัวแดงจึ่งขึ่งว่าซั่นหกศูนย์เก้าแล้วว่าเนาะมันอาจจะเฮาก็บ่ฮู้ล่ะพี่น้องอันนี้มันมันบ่ฮู้เนาะก็บ่ฮู้แต่ว่าคิดว่าหลายคนคือสิซื้อนำแล้วล่ะมื้อนี้คือสิข้ามฝั่งไปแล้วล่ะนะคะ <laughs> ส่วนสาวน้ำยืนว่ามันอาจจะเป็น มันอาจจะเป็นวันที่ วันที่ สิบหกอ่ามันอาจจะเป็นวันที่สิบหกกันยาก็ได้อย่างสิเนาะ <laughs> เฮาก็บ่ฮู้ล่ะค่ะพี่น้องเฮาก็บ่ฮู้ขนาดสาวน้ำยืนจุดธูปเนาะได้เจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดอืม ได้เจ็ดแปดเจ็ด สาวน้ำยืนก็ยังถามเจ้าของถามถามโพสต์ตามนะว่า มันสิออกมื้อใด <laughs> เพราะว่ามันบ่ฮู้เนาะเออแม่นบ่มันบ่ฮู้ก็เลยได้เฮ็ดคลิปอ้ายเพิ่นเว้าเรื่องนี้นะคะแล้วเพิ่นก็ขอบคุณแล้วเพิ่นก็เว้าให้ฟังก็นี่เห็นบ่ ไอ้กานต์ชัยหรือว่าบอสโจจะมีลักษณะคือคือคือกันก็คือบอสโจนะเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นบ่ได้รับความ เหมือนกับไม่โดน support จากครอบครัวแม่นบ่เฮ็ดให้เพิ่น พึ่งตัวเองอืมจนมีมื้อนี้ได้บัดนี้ไอ้กานต์ชัยเราก็มีคน ดูถูกเหยียดหยามสบประมาทเราคือกันอย่างเช่นถอยรถมาออกรถใหม่ป้ายแดงคนก็ว่าเดี๋ยวเขาก็มายึดอ่าเดี๋ยวเขาก็มายึดว่าซั่น ซึ่งทุกคันเราบอกที่เราซื้อ เราบ่ได้เทิร์นซ้ำ เรายังเก็บไว้ เราโพสต์ห้องตั้งแต่คันสีเขียวพุ่น สีเขียวสีดำอ่าคันไอ อ่าคันสีดำที่เราใส่แล้วก็คันปิกอัพอืม เราบ่ได้เอาไปเทิร์นซ้ำพี่น้องปกตินี่เนาะถ้าเฮาจะซื้อรถใหม่ส่วนหลายเฮาจะเอารถเก่าไปเทิร์นแม่นบ่พี่น้อง แม่นบ่ส่วนหลายจะเฮ็ดแบบนั้นถ้าเฮาจะซื้อคันใหม่เฮาก็มักจะเอาคันเก่านี่ไปเทิร์นอ่าแต่อ้ายเราบ่ได้เทิร์นซ้ำแล้วเราเว้าเลยว่าคือจังเราออกรถตู้เนี่ย ถ้าเราจะออกรถตู้เนี่ยถ้าเราบ่มีเงินเจ็ดหลักในบัญชีเราบ่ออกเราว่าน่ะเบิ่งติแล้วพี่น้อง ก็ต้องไปขอบคุณพวกคนที่ดูถูกเหยียดหยามเรานั่นล่ะเนาะที่ว่าโอ้ยเดี๋ยวเขาก็ไม่ยึดอ่า สิส่งค่างวดไหวบ่จังซี่เราซื้อเงินสดก็ได้แต่ว่าเราบ่ซื้อเท่านั้นเองนะ เราก็อยากเอาเงินเก็บไว้คือคอยหาจ่ายไปแล้วก็ผ่อนบ่กี่งวดนี่ เราผ่อนแบบเป็นรายปีหรืออิหยังของเราแม่นบ่บ่แม่นเราปิดเบิดแล้วบ่พี่น้องเราปิดเบิดแล้วมั้ง เห็นบ่ มันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันเนาะมันก็จะเป็นลักษณะคือบอสโจถ้าไม่มีคนเหล่านั้นความกระตือรือร้นหม่องนี้อาจจะบ่มีก็ได้แม่นบ่เพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็เลยว่าโอ้เห็นคนผู้ประสบความสำเร็จสองคน เว้าถึงที่มาของความสำเร็จคือการดูถูกเหยียดหยามอย่าว่าหยังแต่ บอสโจกับพ่อกานต์ชัยเนาะอีหล่าอุ๋งอิ๋งคือกันแม่นบ่ อีหล่าอุ๋งอิ๋งคือกัน ก็ผ่านจุดแบบนี้มาจังมีมื้อนี้จริงๆคนที่เจอแบบนี้ได้ประสบความสำเร็จดีดีประสบความสำเร็จหลายเพราะว่ามันมีแรงกระตุ้นพี่น้อง แบบคือจังเฮาๆจังซี่มันบ่มีปัญหาน่ะนะมันก็มันก็เฉยๆมันก็แบบเรื่อยๆเออ ส่ำนี้ก็พออยู่พอกินอยู่จังซี่แม่นบ่ล่ะ <laughs> มันเลยไม่ไม่ active ที่แบบที่สุดไงให้มันปังให้มันรวยร้อยล้านพันล้านคือเพิ่นน่ะนะเพราะฉะนั้นไว้ก็เลยว่าสิ่งที่เพิ่นเจอนี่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 อันนี้ก็อันนี้ก็กวนอยู่เบิดมื้อนี่ <laughs> ถ้าบ่นอน <laughs> อยากตัดขนให้จังเลย <laughs> อยากตัดขนให้จังเลยว่าซั่น นะคะพี่น้องก็เลยก็เลยคุยเว้าให้พี่น้องฟังกันล่ะเฮ็ดเป็นคลิปไปสองคลิปพี่น้องค่ะก็มาทักทายกันยามแลงมาคุยกันขอบคุณผู้ที่เข้ามาคอมเมนต์นำเด้อ แล้วก็มาเว้าสู่กันฟังพี่น้องเอ้ย ว่าเขาเจ้าคือสิเสียใจแฮงที่สาวน้ำยืนยังเฮ็ดคลิปยังเว้าแวะๆอยู่นะคะ อ่าผู้ใดที่ ผู้ใดที่เสียใจแฮงก็กลั้นใจตายโลดเด้ออืม นะ สบายดีจ้าสาวน้ำยืนและทุกๆท่าน เอฟ ซี สาวน้อยเพิ่นเอาคุณสุริยันจันทราเมืองน้อยเมืองกำแพง เอฟ ซี เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิง เอฟ ซี สาวน้ำยืนจากกำแพงเพชรเพิ่นว่าขอบคุณค่ะขอบคุณได้หลายค่ะ สาวน้ำยืนกันเลยเว้านี่ล่ะว่าคนเฮากว่าจะมีกว่าจะประสบความสำเร็จได้นั้น มันมันมีแรงพวกนี้นี่มันต้องขอบคุณซ้ำ ถ้าบ่มีคนพวกนี้นะมันจะบ่เฮ็ดให้เฮาอยากเด้ มันจะบ่เฮ็ดให้เฮาเอาชนะมันจะบ่เฮ็ดให้เฮา ก็บ่แข่งกับไผล่ะแข่งกับเจ้าของคือว่า แข่งกับเจ้าของเห็นบ่บอสโจเพิ่นก็เลยประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็พ่อกานต์ชัยจังซี่เนาะอีหล่าอุ๋งอิ๋งจังซี่ล้วนแล้วแต่โดน โดนกดดันโดนแบบ แรงแรง แรงกระแทกนะนะ เห็นบ่อีหล่าเคยโพสต์ว่าขอบคุณความจนที่เฮ็ดให้ฮู้ว่าจะต้องสู้แบบใดนะเห็นบ่พี่น้อง มันมันก็จะมีแรงผลักดัน แม่ก้อยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ก้อยตัวเล็กเพิ่นว่าสวัสดีค่ะขอบคุณได้หลายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นแรงใจสาวน้ำยืนคุยทั่วๆไปเด้อค่ะคุยเล่นนำพอดี อ่าจอบเบิ่งคลิปเบิ่งหันบ่ทันเห็น บ่ทันเห็นนะคะบ่ทันเห็นคลิปกับพ่อเอกมื้อนี้เนาะ เห็นแต่คลิปกับ บอสโจเพิ่นไปเที่ยว เนี่ยพ่อเอกพ่อเอกไม่ได้ลงคลิปเพิ่นพักผ่อนนะคะเพิ่นให้ลูกสาวพักผ่อนนำ อืม ปาดแหมได้เบิ่งไอ้สาวน้อยเดอะซีรีส์หรอบ่พี่น้อง สาวน้อยเดอะซีรีส์ พ่อเฒ่า หวงลูกสาว เอาปลาบ่ เอาปลาบ่น้องก้อยวะ น้องปลา น้องก้อยแสดงเป็นน้องปลาเนาะ ไอ้ต้นเอาปลาบ่ว่าซั่น หลายตัวอยู่ตัวละ เอาปลาบ่ เอาก็เมื่อเอาอยู่บ้านมาให้ซะเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งเด้ออีหลาอุ๋งอิ๋งกะร่วมแสดงนำสาวน้อยเดอะซีรีส์อีก อีก อี พี หนึ่งเนาะที่เพิ่นปล่อยมือ เบิ่งค่ำนี่พี่น้องคะ สาวน้ำยืนก็เบิ่งกันละพอได้หัวนำเพิ่นอยู่เอาปลาบ่ <laughs> ได้ปลาคักแน่ ได้ปลาไปต้มป่นเลยไอ้ตวนก็ได้ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เบิ่งคอมเมนต์ในเพจเบิ่งหันก่อนพี่น้อง แม่นอีหยังเนาะบัดตานี้ <laughs> แม่นอีหยังเนาะนี่ <laughs> อายะเลยว่าซั่น ขอบคุณหลายๆค่ะทักทายนะคะ ขอบคุณที่มาทักทายมาเป็นกำลังใจให้กัน เอาใจมาฝากเพิ่นว่าเนาะเป็นกำลังใจค่ะ ได้ฟังน้ำตาไหลเลยค่ะสาวน้ำยืนว่าซั่น แม่สองเนาะแม่สองได้ฟังคลิปได้ฟังไอ้ บอสโจสาวน้ำยืนเว้าคลิปที่ว่าบอสโจเพิ่น เพิ่นโพสต์น่ะเนาะ ก็คือนั่นล่ะก็คือต้อง ขอบคุณแล้วพี่น้องขอบคุณแล้วที่เพิ่น จังเฮ็ดให้บอสโจแล้วมีมื้อนี้ได้ <laughs> โอ้ยเพิ่นพากันเว้าเลขฝันเลขฝันไอ้พ่อการชัยบ่แม่นสิมาลาวบ่เอื้อยว่าซั่น <laughs> โอ้ยจากเด้อถ้ามาลาวนี่รับรอง อันพ่อการชัยได้มาไล่เป็นแสนอืม ขอเลขบัญชีด้วยจ้าจะฝากเงินให้อุ๋งอิงทักทักแชทอ่าทักแชทแม่หน่อยถ้าบ่มีแชทแม่หน่อยทักมาหาสาวน้ำเย็นเดี๋ยวสาวน้ำเย็นจะเอาบัญชีแม่หน่อยให้เด้อจ้าเด้อคุณณัฐพรนะคะอืม ขอเลขบัญชีเลขบัญชีแม่หน่อยเด้อค่ะเด้อ ทักแชทมาได้เลยนะคะ บ่ทันมีบัญชีแม่หน่อยติ <laughs> เอฟ ซี หลายคนยังบ่ทันมีบัญชีแม่หน่อยเนาะ เดี๋ยวเอาบัญชีให้ค่ะ เห็นบ่น่ะ นอนหลับได้เงินหมื่นตอนนี้ยังนอนอยู่หรือตื่นแล้วก็ได้เงินหมื่นเงินแสนคือเก่า สำหรับอีหลาอุงอิงนะคะ มันหมานปังๆสุคนนั่นล่ะพี่น้องผู้ที่ไปญี่ปุ่นเทื่อนี้ก็รู้สึกว่าหมานกันสุขุสุคนนะคะหมานฮอดพ่อแหลมพุ่น <laughs> <laughs> อิหยังก็ บอสโจว่า บ่แม่นเมาฟรีเมาฟรีลูกหมาป่านะว่าซั่น <laughs> คือคือบ่ได้ทิปจั่งซี้เนาะได้อยู่ได้อยู่ <laughs> เมาฟรีเพิ่นว่า ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะได้หยังกินข้าวแลงแซ่บๆเด้อพี่น้องฝนตกบ่ค่ะ ฝนตกบ่ทั้งอุบลบ่ตกค่ะอุ้ยมาอีกแล้วคุณสวนีสวัสดีค่ะสวัสดียามแลงจ้าเพิ่นว่า เพิ่งจะถึงห้องเลิกงานเพิ่นว่าโอ้เลิกงานค่ำเนาะมื้อนี้หน้างานอยู่บ้าน อิหยังก็คะ พักอยู่บ้านฉางไกลนิดนึงอ๋อจ้ะ อ่า ไกลนิดนึงเพิ่นว่ารถติดบ่คะทางนั้น สาวน้ำยืนไปรับลูก สาวน้ำยืนอยู่ฝั่งเมืองเนาะอุบลมันจะเป็น อ่าอุบลมันจะมีแม่น้ำมูลไหลผ่าน <laughs> มันจะเป็นสองฝั่งทางฝั่งนี้เขาเอิ่นฝั่งฝั่งเมืองอ่าฝั่งอำเภอเมืองและอำเภอวารินชำราบ ช่วง ช่วงบ่าย บ่ายสามไปหาสี่โมงแลงนี่แหละค่ะก็ไปรับลูกชายลูกชาย ไป ฝึกรอดออยู่ในค่าย ค่ายทหารอ่าค่ายทหาร พุนละอยู่ฝั่งวารินพี่น้องรถหลายพี่น้องรถหลายเมืองอุบลรถหลายหลายค่ะถือว่า เทื่อสีฟ้าไว้ได้ไหม เมื่อยเล่นเอาเมื่อยพุ่นละครับรถพี่น้อง <laughs> ขับรถไปฝั่งวารินขวมฝั่งมูลไปทั้งฝั่งฝั่งพูนเข้าไปในค่ายทหารนะคะไปรับลูกชายเรียนรอดอกลับมาป๊าดว่ารถหลายแฮงกว่าจะเขยื้อนได้โอ้ยก็เลยว่า เริ่มเป็นกรุงเทพแล้วค่ะเมืองอุบลก็ได้พี่น้องรถหลายแฮง รถหลายหลาย มันเป็นช่วงเวลาที่ สี่โมงกว่าๆคนเริ่มเลิกงานแล้วค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะภารกิจแต่ละคนก็แต่ละมื้อแต่ละเดย์ <laughs> ทุกคนก็ต้องมีภารกิจการงานเป็นของตัวเองเนาะเออ อันอันผู้มายากนำเฮาก็แบบ มาเป็นกำลังใจมาอย่างนี้มันก็โอเคเนาะเฮานี่พี่น้องเฮาคุยกันแต่ผู้ลางคนมายากแบบลางเทื่อ จักสิมายากนำอิหยัง โอ้ยเอาเวลาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเจ้าของโลดเนาะทางนี้ก็ต้องทำมาหากินก็ต้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเจ้าของคือกันแม่นบ่ อ่า บ่มีเวลามาคุยมามาทะเลาะกับไผดอกจั่งซี้ <laughs> ตามสบายโลด ผู้ใดที่ผู้ใดที่ผิดหวังที่สาวน้ำยืนยังไม่เฮ็ดคลิปอยู่ <laughs> ถ้าเสียใจหลายก็กลั้นใจตายให้มันแล้วโลดเด้อนะคะ <laughs> ซั่นตั่วเนาะพี่น้องเนาะเออ กลั้นใจตายให้มันแล้วไปโลดนะคะ <laughs> เออ เสียใจหลายว่าซั่น ไม่มีอะไรแล้วนะคะ พี่น้องก็แค่ทักทายกันเนาะได้จักนาทีแล้วเนาะ พอได้เห็นหน้าเห็นตากันคือว่าเนี่ยล่ะจะแบบ เดี๋ยวหายไป เดี๋ยวเขาเจ้าจะกลั้นใจตาย <laughs> โอ้บ่แม่นเขาเจ้าจะดีใจแม่โอ้ยเว้าผิด <laughs> เดี๋ยวเขาเจ้าจะดีใจเนาะ <laughs> ตอนนี้ไม่ให้เขาเห็นหน้า <laughs> ให้คนเขาสร้างกันใจตายไปโลดน่ะนะ <laughs> โอ้ยก็เลยว่า <laughs> มันยากนำคักพี่น้องเอ้ยน้องบ่อยาก มีพี่น้องมีตลอด มีตลอดแต่บังเอิญว่าสาวน้ำยืน สาวน้ำยืน โอเคแล้วนะ <laughs> โอเคเนาะเออ เอาละพี่น้องกะขอให้โชคให้หมานสุขุสุคนเด้อค่ะ ผู้ใดข้ามโขงก็ได้เนาะถ้ามันบ่แม่นข้ามโขงก็น่าจะเป็นวันที่สิบหกพุ่นละพี่น้องกะ พิจารณาเบิ่งม่วนๆเด้อพี่น้องอย่าไปซีเรียสมากมายดวงคือ บุญวาสนามันบ่คือกันเด้ค่ะพี่น้อง แล้วก็เบิ่งกำลังเจ้าของนำคือว่านะคะ อืม โอเค ขอบคุณได้หลายกับพี่น้องน่าจะประมาณจะเกือบครึ่งชั่วโมงได้แล้วเนาะสาวน้ำยืนจะได้เอาคลิปนี้ไปลงทาง YouTube นำนะคะ ให้พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงค่ะ ดูแลเบิ่งแยงสุขภาพนำติดตามเบิ่งอีหล่าอุ๋งอิ๋งกันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นกำลังใจกันต่อไป ขอบคุณได้หลายเด้อค่ะ พี่น้องเด้อที่มาจอบเบิ่งกัน <laughs> ที่มาทักทายกัน อยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ